เมื่อวานนี้มีข่าวที่สร้างความฮือฮาอย่างยิ่งสำหรับวงการฟุตบอลยุโรปเมื่อมีการรายงานข่าวออกมาว่าคีลิย็อง เอ็มบัปเป้หัวหอกสตาร์ดังของ PSG Paris Saint-Germain ได้แจ้งกับทางต้นสังกัดของเขาแล้วว่าจะอยู่ค้าแข้งกับทีมในฤดูกาลนี้เป็นปีสุดท้ายและขอย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าวันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอนำเสนอ 5 สโมสรจุดหมายปลายทางที่ดาวเตะเฟรนช์แมนจะไปลงเอยด้วยได้ตามบทวิเคราะห์ของโจชัวเป๊กกูรูฟุตบอลชื่อดังที่ทำงานให้กับสื่อหลายฉบับในประเทศอังกฤษแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนหากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคงการันตีและมั่นใจได้คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เอ็มบัปเป้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดของโลกหลังนำอาเอสโมนาโกสร้างเซอร์ไพรส์ถลิงแชมป์ลีกเอิงแบบหักปากกาเซียนในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 และทะลุเข้าถึงรอบตัดเชือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นเดียวกัน นั่นทำให้เปแอสเช ปารีส แซงต์-แชร์แมงจากการดึงตัวเข้ามาร่วมทีมในทันทีในฤดูกาลต่อมาด้วยสัญญายืมตัวซึ่งเป็นเทคนิคในการหลบเลี่ยงกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินก่อนจะซื้อขาดในซัมเมอร์ 2018 ด้วยสนนราคามหาศาลถึง 165 ล้านปอนด์ ค่าตัวดังกล่าวทำให้เอ็มบัปเป้กลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ 2 รองจากเพื่อนร่วมทีม Paris Saint-Germain อย่างเนย์มาร์ อย่างไรก็ตามหลังประสบความสำเร็จอย่างยิ่งกับช่วงเวลา 3 ปีกับสโมสรที่ซึ่งเขาเป็นกำลังสำคัญพาทีมถลิงแชมป์ลีกเอิง 3 สมัยติดต่อกันและล่าสุดในซีซั่นที่ผ่านมาก็นำทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรก่อนจะพลาดท่าเสียทีให้กับบาเยิร์นมิวนิก 1-0 ชวดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก The Times สื่อเก่าแก่ของเกาะอังกฤษที่มีความน่าเชื่อถือลำดับต้นๆของประเทศก็ตีข่าวออกมาเลยว่าดาวเตะวัย 21 ปีได้แจ้งกับทางต้นสังกัดแล้วถึงความประสงค์ในการย้ายทีม ทั้งนี้เอ็มบัปเป้ได้บอกกรอบเวลากับทาง Paris Saint-Germain อย่างชัดเจนเลยว่าจะอยู่ช่วยทีมต่อไปในการแข่งขันฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นี้แต่ขออำลาถิ่นปาร์คเดอะแปรงหลังสิ้นสุดซีซั่น เมื่อถึงช่วงซัมเมอร์หน้าเขาจะเหลือสัญญากับ PSG อีก 2 ปีแต่สโมสรคงไม่ยอมปล่อยตัวเขาออกมาในราคาถูกและค่าเหนื่อยของเจ้าตัวณปัจจุบันก็อยู่ที่ 350,000 ยูโรต่อสัปดาห์ด้วยกัน ทีนี้เรามาดูบทวิเคราะห์ของโจชัวเป๊กกูรูฟุตบอลชื่อดังกันดีกว่าว่า 5 สโมสรที่มีความเป็นไปได้ที่เอ็มบัปเป้จะย้ายไปลงเอยด้วยในปีหน้านั้นจะมีทีมใดกันบ้าง 1. แมนเชสเตอร์ ซิตี้ มันชัดเจนว่านอกเหนือจาก Paris Saint-Germain แล้ว สโมสรที่มีเงินถุงเงินถังมากที่สุดในโลกฟุตบอลอีกทีมหนึ่ง ก็คือแมนเชสเตอร์ ซิตี้ของชีคมันซูนั่นเอง เราต้องยอมรับกันเลยว่ามันมีนักเตะเพียงไม่กี่คนในโลกนี้ที่เกินเอื้อมสำหรับทีมดังจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียม และสาเหตุหลักก็คงไม่ใช่เรื่องของการเงินเป็นแน่ แม้กระทั่งยอดแข้งแห่งยุคอย่างเลโอเนลเมสซี่ที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเจ้าตัวแจ้งความประสงค์ขออำลาบาร์เซโลนาก็ยังตกเป็นข่าวพัวพันกับซิตี้แม้ว่าสุดท้ายแล้วนักเตะจะเลือกค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูต่อไป มันมีความเป็นไปได้ที่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองจะกลับมาเดินหน้าทาบทามเมสซี่อีกครั้งในช่วงปีใหม่ หลังเจ้าตัวเหลือสัญญากับยอดทีมแห่งแคว้นคาตาลันอีกเพียงปีเดียว และจะสามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อถึงซัมเมอร์หน้าเมสซี่ก็จะอายุ 34 ปีแล้ว ดังนั้นมันจึงมีโอกาสเช่นกันที่ซิตี้จะเบนความสนใจมาที่สุดยอดศูนย์หน้าแห่งยุคที่อายุน้อยกว่ามาก และเหลืออายุการใช้งานได้อีกยาวอย่างเอ็มบัปเป้ นั่นประจวบเหมาะกับการที่ศูนย์หน้าตัวหลักของพวกเขาอย่างเซโก อาเกโรกำลังเข้าสู่ช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพ และจะอายุครบ 33 ปีในปีหน้าทำให้พวกเขามีความจำเป็นต้องหาตัวตายตัวแทนเข้ามาคอยสืบทอดตำแหน่ง ขณะเดียวกันข้อเรียกร้องเรื่องค่าตัวที่ Paris Saint-Germain ตั้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่เท่าใด ทีมดังจากเมืองแมนเชสเตอร์ก็สามารถจ่ายได้อย่างไม่มีปัญหา 2. เรอัล มาดริด นี่เป็นอีกสโมสรที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับเอ็มบัปเป้มาอย่างยาวนานตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา และพวกเขาเองก็ขึ้นชื่อเรื่องการทุ่มซื้อนักเตะสตาร์ดังเข้าเสริมทัพอยู่เป็นนิจอีกด้วย ขณะเดียวกันในเรื่องของด้านการเงินแล้วเรอัล มาดริดก็สอบผ่านอย่างแน่นอนสำหรับการเดินหน้าบิ๊กดีลเช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีหัวเรือใหญ่อย่างฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรจอมทุ่ม แม้ว่าทางรามอน กันเดลอน อดีตประธานสโมสรจะพยายามออกมาดิสเครดิตทีมเก่าว่าคงไม่มีเงินมากพอจะซื้อเอ็มบัปเป้ได้ แต่เมื่อเราพิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้วดีลนี้ก็อยู่ในวิสัยที่จะเกิดขึ้นได้ ก่อนหน้านี้เชอโรมโรเตน อดีตปีกคนดังของ Paris Saint-Germain เอง ก็เคยออกมาเปิดเผยข่าววงในของสโมสรว่า ตกลงเรื่องการขายนักเตะไปให้กับเรอัล มาดริดได้แล้ว ก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ทำให้ดีลนี้ต้องล่มไปกลางคัน ผมรู้จากแหล่งข่าวของสโมสรว่าการคว้าตัวคีลิย็อง เอ็มบัปเป้ไปเรอัล มาดริดเกือบเสร็จสิ้นแล้ว โลเตนกล่าว ทว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้การย้ายไปเรอัล มาดริดของเอ็มบัปเป้ต้องเลื่อนออกไป แต่มันไม่มีทางที่เขาจะต่อสัญญากับ PSG เลย พวกเขามีข้อตกลงระหว่างกัน โดยทาง PSG ตกลงจะปล่อยตัวเขาในช่วงซัมเมอร์ ดังนั้นในความเห็นของผมแล้วมันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ด้านซินาดีน ซีดานเทรนเนอร์หัวหลอดไฟของเรอัล มาดริดเองก็ออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่าชื่นชอบในฝีเท้าของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก คุณก็รู้ว่าผมชอบเขามานานแล้ว ผมตกหลุมรักเขาเลยล่ะ และเขาก็เคยมาทดสอบฝีเท้าที่นี่เมื่อนานมาแล้ว ซีดานกล่าว เรื่องดังกล่าวมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น เมื่อตัวเอ็มบัปเป้เองก็ยอมรับว่าเขามีซีดานเป็นไอดอลคนแรกในดวงใจ ตอนผมเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ไอดอลของผมคือซีดาน หากคุณเป็นนักเตะชาวฝรั่งเศส ไอดอลของคุณก็ต้องเป็นซีดานอยู่แล้ว เอ็มบัปเป้กล่าว หลังจากนั้นมันก็กลายมาเป็นคริสเตียโนโรนัลโด และผมก็โชคดีที่ได้เคยเจอกับเขา ผมยังชอบสไตล์การเล่นของโรนัลโดบราซิลด้วย ผมต้องการจะแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของตัวเอง และสร้างประวัติศาสตร์ในวงการฟุตบอล 3. ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวพัวพันกับเอ็มบัปเป้มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังพวกเขาเซ็นสัญญาได้ไนกี้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักรายใหม่อย่างเป็นทางการเป็นต้นมา ในช่วงหลายรอบตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าพวกเขาไม่ค่อยได้ซื้อนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพมากมายอะไร และมันก็มีความเป็นไปได้ที่ทีมจะเซฟเงินเอาไว้จัดหนักในช่วงซัมเมอร์หน้า ตัวเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของลิเวอร์พูลก็เคยออกมายอมรับในหลายโอกาสว่าชื่นชมในฝีเท้าของนักเตะ และเคยพยายามทาบทามเขามาร่วมทีมตั้งแต่เมื่อซัมเมอร์ปี 2017 ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับ Paris Saint-Germain ขณะที่เอ็มบัปเป้ก็เพิ่งออกมากล่าวชื่นชมทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์เมื่อต้นปีที่ผ่านมา และแสดงความประทับใจที่มีต่อคล็อปอย่างชัดเจนด้วย ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเป็นเหมือนเครื่องจักรคว้าชัยชนะในพรีเมียร์ลีก พวกเขาทำให้การคว้าชัยชนะดูเป็นเรื่องง่าย ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่เคยง่ายเลย เอ็มบัปเป้กล่าว การที่พวกเขาเล่นได้อย่างเฉียบขาดเช่นนั้น เป็นเพราะการมีผู้จัดการทีมที่เก่งมากๆ และการทำงานหนักในการฝึกซ้อม ฟอร์มการเล่นแบบนั้นไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมา นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีอดีตเพื่อนร่วมทีมโมนาโกของเอ็มบัปเป้อย่างฟาบินโญเป็นแกนหลักในทีมณเวลานี้ และเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมเพื่อนเก่าให้ตามมาเล่นด้วยกันอีกครั้งในถิ่นแอนฟิลด์ 4. ยูเวนตุส ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ยูเวนตุสได้สร้างดีลช็อกโลกในการทุ่มซื้อคริสเตียโนโรนัลโดมาจากเรอัล มาดริดด้วยสนนราคา 100 ล้านยูโร นั่นเป็นการแสดงให้เห็นถึงสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งของพวกเขาอย่างชัดเจน และมันคงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ หากพวกเขาจะทำแบบนั้นอีกครั้งกับเอ็มบัปเป้ มันมีกระแสข่าวลือหนาหูออกมาว่าโรนัลโดอาจอำลาเบียงโคเนลี่ไปในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งจะประจวบเหมาะกับตอนที่ดาวเตะวัย 21 ปี ขออำลาสโมสร Paris Saint-Germain พอดิบพอดี ไม่เพียงเท่านั้น ยูเวนตุสเองก็แสดงออกมาโดยตลอดถึงความปรารถนาที่อยากคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองให้จงได้ มันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจหากสุดท้ายแล้ว พวกเขาจะทุ่มสุดตัวกับการไล่ล่าตัวเอ็มบัปเป้มาเสริมความแข็งแกร่ง 5. แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด มันชัดเจนว่าหากเปรียบเทียบกับอีก 4 สโมสรข้างต้นที่กล่าวมาแล้ว แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจจะดูมีภาษีน้อยที่สุดใน 5 สโมสรที่เข้ามาติดลิสต์ในครั้งนี้ ทว่าหากมาดูปัจจัยในเรื่องของการเงินแล้ว เราก็ต้องยอมรับกันเลยว่า พวกเขาเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีการเงินมั่นคงมากที่สุดในโลก และไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะสามารถทุ่มซื้อตัวนักเตะได้หากพวกเขาต้องการ เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเราได้เห็นยูไนเต็ดยอมทุ่มเงินซื้อตัวแฮร์รี่แม็กควายมาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวสถิติโลกกองหลัง 80 ล้านปอนด์ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความพร้อมในด้านการเงินของทีม ดังนั้นแล้วหากมีชื่อของเอ็มบัปเป้อยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะตอนซัมเมอร์หน้ายูไนเต็ดก็พร้อมจะโดดเข้าร่วมศึกแย่งชิงตัวนักเตะในครั้งนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ